มีเพื่อนถามว่า ไอ้ง่อนร้อยง่อนใหญ่ตัวนี้ น้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชั่งกัน ไฟฟ้าร้อง <laughs> แต่มันค่อนข้างเปรียวนิดนึงไม่ค่อยได้จับมัน ไอ้ง่อนโหด ไอ้ง่อนร้อย สายโหดตีตาย เดี๋ยวดูแข้งหลัง ว้าว เดี๋ยวมาดูแข้งหน้ากัน แต่รองเท้ากันตีนเจ็บ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่ อึ๊บฝ่าขึ้นกิโลละ น้ำหนักอยู่ที่ สี่กิโล น้ำหนักอยู่ที่สี่กิโล ไอ้ง่อนร้อย ง่อนใหญ่สายโหด สายตีตาย